อ้อยพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับคือพันธุ์ที่ไม่มีหญ้า อันนี้สำคัญที่สุดนะครับถ้าเรากำจัดหญ้าได้นะครับผลผลิตนี่ครับได้ดีอย่างแน่นอนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับนะครับผมนะครับเป็นเกษตรกรนะครับ อยู่ตำบลนาอุดมอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ทำงานอยู่ที่โรงงานน้ำตาลสาเหลืองนะครับฝ่ายส่งเสริมโรงงานน้ำตาลสาเหลืองนะครับแปลงอ้อยแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่มีหญ้า ขึ้นเยอะนะครับไม่สามารถใช้ยาพวกไอ้เผาไหม้ เอาไม่อยู่นะครับก็เลยมาใช้ยูนิไลท์นะครับ
ค่ะ
จากผลตรงนี้นะครับก็ดูที่แปลงนะครับจะเป็นตระกูลพันธุ์ของ แอล เค สิบเอ็ด ผมปลูกอ้อยมาสิบห้าปีนะครับสิบห้าปีก็ส่งเสริมไปด้วยแล้วก็ตัวเองก็มาปลูกอ้อยด้วยคือการปลูกอ้อยนะครับผลผลิตก่อนจะได้นี่ก็คือในเรื่องของหญ้านี่สำคัญที่สุดนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเกือบหมื่นไร่นะครับอยู่อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับเกษตรกรนะครับรายย่อยส่วนมากจะไปเอาสารกำจัดวัชพืชพวกเผาไหม้คือสีเขียวสัมผัสและตายหมดเหล่านี้นะครับ
อืม ไหมคะ อืม
เอามาใช้นะครับและเกิดปัญหาก็คือ หน่ออ้อยนะครับทั้งหญ้าทั้งอ้อยนะครับก็จะตายด้วยกัน ตรงนี้ก็คือเกษตรกรนะครับฉีดยาเผาไหม้นะครับจะส่งผลให้อ้อยนะครับคือลูกอ้อยนะครับหน่ออ้อยที่เกิดขึ้นมานะครับหน่ออ้อยก็จะตายอันนี้ส่งผลนะครับเพราะว่าเวลาเราฉีดยานะครับเป็นยาเผาไหม้นี่ หน่ออ้อยเราจะตายเราอยู่ฝ่ายส่งเสริมนะครับก็พยายามจัดสรรหรือว่าหายาตัวใหม่ๆ เข้ามาให้เกษตรกรนี่ ได้ลองนะครับได้เรียนรู้ตรงนี้นะครับว่าทำอย่างไรเวลาฉีดทับอ้อย แล้วนะครับอ้อยไม่ตายตายแต่หญ้า นะครับเราก็เลยหันมา
อืม
หาวิธีการใหม่ๆ
ก่อนที่จะเจอยูนิไลฟ์เนี่ยสภาพหญ้าเป็นยังไงบ้างคะ
คือสภาพหญ้านี้ครับกับอ้อยนี่นะครับนี่จะเท่าๆกันแล้วนะครับถ้ามองดูข้างในนะครับคือเอาไม่อยู่ถ้าเผาไหม้นะครับถ้าฉีดแล้วต้องฉีดอยู่สองครั้งนะครับ ก็คือมันจะมีระดับของหญ้าแล้วก็อ้อยแต่ตัวนี้นะครับฉีด ฉีดไปแล้วนะครับฉีดฉีดยายูนิไลท์ไปแล้วเนาะนะครับทีนี้ก็เลยดูนะครับสภาพอ้อยนะครับยังดีอยู่เลยนะครับหน่ออ้อยก็ไม่ตายนะครับ
ค่ะ อืม
แต่วัชพืชเหล่านี้นี่นี่เอาไม่อยู่แล้วนะครับยาเผาไหม้เอาไม่อยู่
ดู ใช่ เรียกชุดนี้ว่าชุดสามพลังบวกใช่ไหมคะ
ครับ อะมิทีนบวกทูโฟมีนแล้วก็บวกคาร์โบกรีน คือผสมแล้วเราก็จะเดินฉีดนะครับเดินฉีดเพราะว่าร่องตัวนี้จะยาวหน่อยนะครับ
ทับอ้อยได้เลย
ทับอ้อยเลยเลยนะครับเพราะว่าหญ้ากับอ้อยนี่เท่ากันแล้วทีนี้นะครับฉีดทับเลยเดินช้าหน่อยนะครับเพราะว่าหญ้าเรานี่สูงแล้วนะครับ
อืม อืม
การจะเดินเร็วนะครับทำให้ตัวยานี่ไม่ไม่ถูกหญ้าเท่าที่ควรครับครั้งแรกคือผมเคยใช้แต่ยาเผาไหม้เนาะ ทีนี้ผมก็คิดว่าไม่ได้ผลนะก็อยากลองดูเกิดการท้าพิสูจน์ผมก็เลยเอาเข้ามาแปลงนี้
อ๋อ
ก็ชี้บอกเอาแปลงนี้แหละนะครับเอามาฉีดให้หน่อย
ค่ะ จะไปแนะนำคนอื่นได้เนี่ยนะคะ
ครับ
มันไม่ใช่แนะนำอย่างเดียว มันต้องมีการท้าพิสูจน์มาก่อนด้วยนะคะ แล้วก็ได้ผลจริงด้วย
ตัวนี้จะเท่าๆกันเลยนะครับเพราะว่าแปลงอ้อยอยู่ติดกัน
อืม ค่ะ
ไอ้ฝั่งนี้นะครับคือผมใช้ยาเผาไหม้นะครับเผาไหม้ก็คือจ้างเขามาฉีดเผาไหม้นะครับสภาพจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะต่างกันนะครับ
ที่ ที่เห็นเนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ยมันโดนยาเผาไหม้มันก็จะตายไประดับหนึ่ง
ครับ
แต่มันก็จะฟื้นขึ้นมาอีกค่ะ
จะฟื้นคืนมาอีก อันนี้นี่นะครับเป็นต้นคามนะครับคามป่าตัวนี้เผาไหม้เอาไม่อยู่และตัวนี้ก็เป็นหญ้าพันธุ์บ้านเราเรียกว่าหญ้าคอมมิวนิสต์บุกรุกเข้าแปลงไหนนี่เรียบร้อยนะครับเอาไม่อยู่ตัวนี้
ดุเลยนะคะเนี่ย เอาไม่อยู่นะ
<laughs> ตัวนี้คือก็บอกเลยว่าขาดทุนนะครับอันนี้ต้นทุนเราสูงอยู่แล้วนี่ นะครับการปลูกอ้อยนี่ถ้าเราไม่กำจัดหญ้านะครับผลผลิตต่อไร่ต่อตันนี้ก็ไม่ได้ นะครับเป้าหมายของเราก็คือกำไรนะครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้นะครับขาดทุนแน่นอนสามพลังบวกนะครับที่ผมใช้อยู่กับแปลงนะครับที่แล้วนี่นะครับก็ถือว่าคุ้มทุนผลผลิตเรายังดีอยู่
อืม
นะครับก็แสดงว่านะครับเราก็ต้องมีกำไรจากจุดนี้กับแปลงอ้อยอ้อยตอนะครับที่มีระดับหญ้า
อืม
และก็อ้อยเท่าๆกันฉีดแล้วนะครับหน่ออ้อยไม่ตายนะครับหญ้าตายนะครับ มาดูที่แปลงนะครับจะเห็นว่าอ้อยนี่นะครับยังอยู่นะครับก็เริ่มจะแตกกอขอแนะนำนะครับอ้อยพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับคือพันธุ์ที่ไม่มีหญ้า อันนี้สำคัญที่สุดนะครับจึงอยากให้เกษตรกรนะครับ หานะครับตัวยานะครับที่มาฉีดแล้วทับอ้อย นะครับอ้อยไม่ตายนะครับผลผลิตนี่ครับได้ดีอย่างแน่นอนนะครับ